มัน2 ปี3 ปีได้หรอวะจ้ะ
2ปี แล้วปวดมากเวลาไหนตอนนี้ ปวดหรือ
ตอนเวลาเราเดินมากๆมันจะปวดมากเลยค่ะเนี่ยปวดตรงนี้ลงมานี่
ครับ ครับอ๋อปวดไปที่ข้อเท้าแล้วที่หลังเท้า
จะไส้เอวก็ปวดคือกัน
เอวก็ปวด
จ้ะ
ข้างล่างข้างบนอันไหนมากกว่ากัน
ข้างล่างค่ะ
ข้างล่างเนาะเดินได้นานไหมถึงปวด
จ้ะ จากก็พักใหญ่ๆเนี่ย สมมติว่าไปเฮหน้าก็เถอะ
เออ
วนรอบได้รอบเดียว
ได้รอบเดียวอ๋อประมาณรอบเดียวเอง
จ้า กะแค่วันนั้นเถอะ
แล้วเวลาปวดแล้วทำไงถึงดีขึ้น
หยุด
ต้องหยุดแล้ว
จ้าหยุดเราก็หายก็ไปได้อีก
เอาหยุดได้นานไหมหยุดนานไหมถึงหาย
ก็ นานคัน
ฮะ
นาน
นานเหมือนกันแล้วถ้านั่งพักอะดีไหม
จ้า ดี
ดีแล้วก็ถึงไปต่อได้
จ้า ได้ค่ะมันเป็นแบบระบบแบบนั้น
อืม โอ้แล้วถ้านั่งถ้ายืนเดินถ้านั่งนอนนี่ปวดไหม
จ้า ไม่ปวดค่ะ
อ๋อนอน
แต่ว่ามันจะชาฝ่าเท้าเวลาเรานอน
ชาฝ่าเท้า เวลานอนชา
จ้าเนี่ยไปเนี่ย
อืม ไปที่หลังเท้านะ
จ้า
ตอนกลางคืนน่ะ
นี่แหละเป็นช่วงนี้แหละ
ตอนกลางคืนน่ะ
มันก็ไม่ปวดหรอกค่ะมันเป็นแต่
ชาไหมตอนคืนชาไหม
ชาค่ะชานี่แหละเนี่ยชานี่ลงมาเนี่ย
โอ้ เออแล้วตอนเช้ากลับหายเหรอ
มันก็ไม่หายแล้วมันก็เป็นอย่างนี้แหละแต่ว่าจ้า
อ๋อก็เป็นงี้ ไม่ค่อยชัด
เนี่ยนี่มันก็ยังชาอยู่
จ้าโอ้ชา
เวลาเราเดินจ้ะ
รู้สึกลองยืนให้หมอดู ดูหลังเลยนะ
จ้าจ้า
ยืนตรงๆเลยโอ้โหยืนนักเลงด้วย
<laughs> นักเลง
เห็นไหมสะโพกสูงต่ำไม่เท่ากันเลยครับ
ต้องแอน
จ้า
โอ้มากเลย
อืม
แกเอ
เห็นไหมเนี่ย
เขายังบอกว่าเดินนักเลงเนี่ยจ้านะ
เดินนักเลงจริงๆเลยเห็นไหมหลังสะโพกขวาสูงกว่าเห็นไหม
จ้าเป็นมา
เออ
2-3 ปีแล้ว
2-3 ปีแล้วนะ
จ้า
ลองก้มช้าๆให้หมอดูซิก้มลงไปเลยก้มอีก อีกพอก้มไปแล้วตรง
จ้า
ตอนยืนคดพอก้มตรงปวดไหมครับตอนนี้ปวดไหม
มันแค่
ไม่ปวดค่ะ
โอเคอ่ะ
จ้า
ตอนนี้เดี๋ยวแอนหลังช้าๆนะถ้าปวดแล้วหยุดนะ
จ้า
แอนเลยครับแอนแอนแอน แอนดีครับปวดไหม
ไม่ปวดค่ะ
อีกไหม
ไม่ปวด
เออแอนไม่ปวดด้วย
มันไปชาแต่ฝ่าเท้า
อ๋อแต่ไปชามากขึ้นเหรอ
จ้า
เอาใหม่ครับตอนนี้ชาอยู่มีชาอยู่นะ
จ้ามีค่ะ
ลองแอนสิ ชาไหมชามากขึ้นไหม
ชาค่ะชา
โอเคตอนเมื่อกี้ตอนก้มชาไหม
มันก็ชาอยู่นี่แหละค่ะ
ไม่ตอนก้มมันชามากขึ้นไหม
ไม่มากค่ะ
โอเค
จ้า
แกไม่ปวดแต่มีอาการชาไปขณะที่แอน
ชาแล้วปวดข้อเท้าค่ะ
อ๋อไปปวดข้อเท้าด้วยแต่ไม่ปวดตรงหลังสะโพกเลย
จ้าจ้า เนี่ยนะมันจะปวดช่วงตรงนี้
เมื่อกี้ตอนแอนปวดตรงหลังสะโพกไหม
รู้สึกคือกันค่ะ
รู้สึกแต่ไม่มากนะ
จ้าจ้าจ้า
โอเคเอียงขวาครับ
ตอนนี้ปวดมากๆเลย
โอ้ ปวดลงไหนครับตั้งแต่ไหนอ๋อพอเอียงขวาเห็นไหมลงไปนู่นเลย
เนี่ย จ้า เนี่ยลงมาหาสะโพกมานี่เล่นไปนู้น
ค่ะค่ะค่ะโอ้เล่นไปนู่นเลยเอียงซ้ายเอียงซ้าย
จ้า
ปวดไหม
อันนี้ไม่ปวด
เห็นไหมพอซ้ายไม่ปวดแต่ไปขวาปวดน้ำหนักถ่ายไปทางขวาเมื่อไหร่ปวด
จ้าแบบ
บิดตัวซ้าย ปวดไหม
ปวดค่ะปวดลงไปหาฝ่าเท้าแหละจากนี่แหละ
ปวดตรงไหน ขวาเหมือนกันใช่ไหมโอ้บิดซ้ายปวดแต่
จ้าจ้า
บิดซ้าย
พอบิดขวาเป็นไง
ไม่เป็นนะ
เออเห็นไหมบัง
บิดกับเอียงขวา
แบบว่าฉันถนัดซ้าย
ถนัดซ้าย
ทีนี้มันเลย
นอนหงายครับนอนหงาย นอนหงายเดี๋ยวหมอ บิดซ้ายกับปวดร้าวลงแต่เอียงเวลาเอียงต้องเอียงขวา
นี่แหละเป็นนี่ลงไปนี่ไปนี่เลยแหละ
อันนี้จะแตกต่างจาก ค่ะ ตอนนี้ชาไหม
ชาค่ะนะลูกเสียวเลยแหละค่ะ
ชาแถวนี้นะเสียวเลยใช่ไหม
จ้า
นอนลงเนี่ยนะคะ
จ้า เป็นอันนี้แหละ
เคาะตรงนี้เสียวไหม
เสียวเสียวลงไปนู่นน่ะ
เวลาเคาะตรงนี้เสียวเนาะ
จ้า
โอ้เป็นจากเส้นประสาทเส้นนี้อักเสบ
จ้า
เนี่ย
เป็นมากๆเลยเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวหมอยก โอเค SLR negative คือมันไม่ใช่หมอนกด แต่จะเป็นภาวะกระดูกเสื่อมแล้วก็โคมปลายปัตตาคาต
จ้า
แล้วก็มี ชาแถวๆนี้ด้วย
จ้าจ้า
นี้เวลาที่เราเคาะไทนัสไซ เนี่ยเสียวแป๊บๆไปไหม
จ้า
ตรงนี้มีเส้นประสาท common peroneal nerve เนี่ย เหมือนกับคนที่มาจากเชียงใหม่
คุณหมอกดแบบนี้มันปวดลงไปนู่นเลยค่ะ
โอ้มือปวดไปนู่นเลยเห็นไหม
ลงไปหาข้อเท้าลงไปนู่นเลย
จ้าเดี๋ยวตะแคงให้หมอดูครับ งอเข่าด้านบนครับโอเคเดี๋ยวหมอเช็คดูหน่อยนะ